กามินทำอะไรอร่อย
Food Korea แย่
아, Korea Korea food밖에 못해요.
ได้ทำเป็นแค่อาหารเกาหลี
아직 한 번도 해본 적 없어요.
คิมบับ
ตำไงวันนั้นได้ทำส้มตำนี่ใช่ไหมได้ทำปะ
เกียวทำเป็นเหรอ I want try กามินคิมบับ
ให้กามินทำกิมบับให้กินดีกว่าไหม
아, 아, 저 김밥 잘해요.
กามินบอกว่าทำเก่งมาก
คุณครับถ้าแถวแถวเนี้ยถ้าจะไปซื้อ
ให้กามินบอกว่าซื้อ
คิมบับคิมบับ I want try
ซื้ออะไรต้องไปที่ไหนแบบว่าที่แบบว่าของที่อุปกรณ์จะมาทำอาหารเกาหลีที่ดีที่สุด
โอเค
โทษนะถามอะไรนะ
ไม่คือ
แถวเนี้ยจะไปซื้ออุปกรณ์ทำยังไงกูอยู่แถวนี้มาอะไรของมันวะ เดี๋ยวให้พาหมีไปหาหมอ
คือไอ้นั่นมันคงพูดแบบว่า
ร้านอุปกรณ์
เออเหมือนแบบเหมือนอยู่ด้วยกันนานแล้วไงก็เผื่อจะรู้ไง ถามว่าสภาพของเกาหลี
มึงมึงสงสัยแล้วมึงจะมาหันถามกูเรื่องไม่ได้นะกูไม่ใช่กูเกิล
ถ้าเนี่ยอ้าวก็สมมติมันต้องไปซื้อของกินที่มันเป็นของเกาหลีเกาหลีจริงมาทำอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่อร่อยไม่งั้นไม่เหมือน
ในการใน
อ่ะได้ซื้อได้
ช็อปเกาหลี
ได้ มันจะเป็นพวกร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ มันจะมีของที่เอาไว้ใช้ เออเขาเรียกในเครื่องครัวอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ห้างใหญ่ๆก็มีขายพวกของอุปกรณ์เกาหลีแล้ว
เดี๋ยวไหนไปช้อปปิ้งแล้วก็เดี๋ยวเอามาทำกินไลฟ์ทำกินอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองทำคิมบับ
ลองทำแบบเป็นไรขายแล้วก็ทำหมูกระทะกินด้วยได้ปะ
อยู่
แล้วเราเรากินข้าวไปด้วยไลฟ์ไปด้วย
ขยับเข้ามาหน่อยตกเฟรม
ไหนเราทำแบบ
เห็นไหมทุกคน ผมไม่อยากจะคุยเลย
เนี่ยคือ
นั่งห่างนิดเดียว คิดถึงคิดถึง
อันนี้
มานี่มานี่มา
ใกล้ๆตีนใช่ไหม
ใช่ใช่นั่งใกล้ๆมือนั่งใกล้ๆแขนไง
โอ้
ใกล้ๆมือใกล้ๆแขนเออ
ใกล้ชิด
ของขาดนะเราอะของขาดนะเราอะ
ของ
ของขาด
ของขาดไง
มาก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก